โอเคเรามาลองกันอีกสักทีนะฮะ นอนอืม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 ตึ๊ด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 
The fucking house.
โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft พี อี กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Bottle Flip นะครับผม Water Bottle นะฮะเป็น mod โยนขวดในตำนานนะครับผมซึ่งเห็นชาวต่างประเทศและชาวไทยฮิตกันมากเลยนะฮะในโลกแห่งความจริงนะฮะเป็นอ่าแบบว่าโยนขวดใส่น้ำแล้วให้มันตั้งนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว mod นะซึ่ง mod นี้ผมเอามาจากเพื่อนผมที่ชื่อว่าหำน้อยซีนะครับผมก็นะฮะ ก็โหลด mod นี้ไปจะเป็นชื่อชื่อ channel เขาเลยนะครับผมก็สามารถไปกดติดตามเขาได้นะฮะผมก็ตั้งไว้ตรงช่องผมหลักแล้วเนาะโอเคเรามาดู mod นี้กันเลยดีกว่านะครับผม mod นี้นะฮะอย่างแรกเลยต้องลงใน BlockLauncher นะครับผมนะฮะต้องลงในแอป BlockLauncher แล้วก็เข้ามาปุ๊บกดที่ mod มันก็จะเข้ามาเลยนะฮะแค่นี้ก็ถือว่าลงเสร็จนะฮะแล้วขวดน้ำ mod นี้ก็จะเพิ่มมาอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือขวดน้ำตรงนี้นั่นเองนะฮะ water bottle นะครับผมนะฮะก็วิธีการที่เราจะโยนขวดน้ำเล่นนะฮะให้เราปรับเป็นโหมด survival กันนั่นเองนะครับผมนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะผู้ชมฟังเสียงนะฮะมาดูกันนะฮะว่าผมจะ โยนให้ตรงได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันนะฮะว่าผมจะโยนขวดให้ตรงได้หรือเปล่าโอเคไปเลย ทำอย่างนี้นะครับผม โอ้นี่นะฮะได้แล้วนะฮะ พอเราทำได้ก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับผม อ่าได้ยินกันไหม อ๋อแดบนะฮะ <laughs> จะเป็นเสียงเพลงนะฮะถ้าเราทำได้เมื่อกี้ตกใจเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกสักที อ๋อได้อีกแล้วนะฮะตั้งอีกแล้ว อ๋อ อ๋อได้อีกแล้วนะฮะอืม นะโอเคเรามาลองกันครั้งที่สามนะฮะว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมนะมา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  โอ้ไม่ตั้งนะฮะอืมไม่ตั้งนะฮะโอเคเรามาลองอีกทีนะฮะ อ๋อโอ้ไม่ตั้งนะฮะโอ้โหเซ็งเลยโอเคเรามาลองกันอีกสักทีนะฮะ นอนอืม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 ตึ๊ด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 โอ้นะฮะนะฮะเราโยนคว่ำแล้วเออเราโยนตั้งแล้วนะครับผมนะฮะโอเคโอเคสำหรับ mod Water Bottle จากออลอสนะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็เป็นการโยนขวดเล่นสนุกสนุกนะฮะให้มันตั้งนะครับผมนะซึ่งใครอยากเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นทางใต้ description ได้เลยนะครับผมใต้คำอธิบายนะฮะโอเคก็ สำหรับ mod นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนเสร็จรบกวนที่จะกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับเย้